สภาพแฟนของคุณเมื่อตื่นนอน หวัดดีครับ นี่เป็นพัสดุจากคุณ ฮะมีอะไรก่อนหน้าผมเหรอ นั่นตัวอะไรน่ะ อ๋อ นี่แฟนผมเองเธอเพิ่งตื่นนอนน่ะ
หวัดดีค่ะ
โอโอโอเคครับ น่ารักใช่ไหม หลอนวะ กูไปละ คุณโอเคหรือเปล่าและด้วยความรู้สึกว่าเพื่อนพูดบางอย่างให้คุณอยากรู้มากๆแต่กลับไม่ยอมเล่า อ๋อ มึงต้องไม่เชื่อแน่ว่าเจนโพสอะไรหน้าเฟซอะ อะไรเหรออ๋อไม่สำคัญหรอก อ้าว โอ้ แล้วมึงจะเกิดให้กูอยากรู้ทำไมเนี่ย มันท้องเหรอ อ๋อ มันไปทำอะไรมาอย่างนั้นเหรอมึงไม่ต้องสนใจหรอกไม่ได้สำคัญอะไรอะไม่มีอะไรเลยจริง
ก็ทำให้กูอยากรู้ทำไมเนี่ย
เรื่องเล็กน้อยมากอะ บอกกูมาเดี๋ยวนี้ โอเคมึงจะแหกปากทำไมเนี่ยมันก็แค่โพสคลิปสั้นๆน่ะโดยถ่ายจากแอป TikTok ฮะ สัตว์ เสื้อสวยด้วยนี่ อ๋อมึงก็เหมือนกันนะขอบใจ เอ่อรวมอาการของคนที่เล่นรถไฟเหาะอาการกลัวแบบคนทั่วไป มันจะสูงกว่านี้อีกเหรอนี่มันสูงเกินไปแล้ว แม่จ๋าหนูอยากกลับบ้านแล้วอะเฮ้ยถ่ายรูปเหรอ ยืนรอไม่กล้าเล่น ขอให้สนุกนะ เซ็งไม่มีอะไรทำ เล่นแบบหน้านิ่งไม่แสดงอาการ ว้าวสนุกสุดๆไปเลยอ่ะอุทานคำหยาบตลอดเวลา สัตว์ พ่อแม่ คุยคุยคุย เอ้ยชิบหายแล้วกู สิ่งที่คุณมักเจอประจำเมื่อคุณเทน้ำจากเหยือก โอ้โอ้ยล้นล้นล้น อาจารย์ หันไปทางไหนก็มีแต่เพลง Baby Shark ฮะอาจารย์ ปิดดิ มาได้ไงวะ โอ้นั่นไง พอเลย ฮัลโหลแม่อาจารย์ โอ้ไม่นะ อ๋อ ฮันจุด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  หุบปากซะ ดูทีวีดีกว่าสงสัยจะหลอนไปเองอะ อยากจะตามมาหลอนกูอีกเหรอ โอ้โหฟังจนหูกูไหลเป็นเลือดแล้วเนี่ย เมื่อคุณเวฟอะไรบางอย่างไว้จนลืม <laughs> คุณเป็นใครเนี่ยโทรมายุ่งอะไรกับผมแล้วเนี่ยอยากจะรู้คะแนนสอบผมไปทำไมอ่ะเอาแม่เหรอ อืมกลิ่นไข่เผาอะไรวะ นึกขึ้นได้แล้วกูเวฟพิซซ่าไว้อะ ไม่นะ อย่าเพิ่งไหม้นะ อ่ะโอ้โห ควันขโมงเลย เกรียมกรอบไม่นุ่มเหมือนแต่ก่อนแล้วอ่ะ ต้องอำลากันแล้วพิซซ่า ไปสู่สุคตินะและนี่ความรู้สึกว่าคุณต้องคำนวณคำตอบ อ๋อ ร้องดังจังเลย วันนี้รู้สึกว่าเธอจะอารมณ์ไม่ดีนะ โอ้ไม่ร้องนะ ไม่ร้องนะไม่ร้องขอโทษนะคะ หุบปากดิ <laughs> เธออายุกี่ขวบแล้วเหรอ ร้อยสามสิบแปดวันแล้วนะฮะเออเอออะไรนะร้อยสามสิบแปดวันนี่มันเท่าไหร่วะเนี่ย มันกี่เดือนกี่ปีวะเนี่ย ต้องคำนวณสูตรก่อน ได้คำตอบแล้ว เอ่อสี่เดือนครึ่งแล้วร้อยสามสิบแปดวันค่ะ อ๋อโอเค แล้วแฟนเธอท้องได้กี่อาทิตย์แล้วอะผมขอดูแป๊บนะ เจ็ดเดือนเหรอ เจ็ดเดือนนี่มันกี่สัปดาห์วะเนี่ย ต้องคำนวณ